ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานพิธีมอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย จากเงินสำรองจ่ายมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยร่วมพิธี นายประนอมอุทรักษ์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนราษฎรในเขตพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จากการตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้น พบมีบ้านราษฎรได้รับความเสียหาย สาม หลัง เสียหายทั้งหลัง หนึ่ง หลัง เสียหายบางส่วนจำนวน สอง หลัง และในเหตุการณ์อัคคีภัยที่เกิดขึ้น มีผู้เสียชีวิตคือนายธีรพัฒน์อาจคำพันธ์ ซึ่งจังหวัดอุดรธานีได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านให้กำลังใจและร่วมมอบถุงยังชีพพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ และในวันนี้จังหวัดอุดรธานีได้อนุมัติถอนเงินบัญชีเงินสำรองจ่ายมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดอุดรธานี งานสังคมสงเคราะห์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน เฉพาะหน้าให้แก่ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัย กรณีอัคคีภัยจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อมอบให้แก่นางกองศรีอาจคำพันธ์ผู้เป็นมารดาของนายธีรพัฒน์อาจคำพันธ์ผู้เสียชีวิต
เดือดร้อนนะ แล้วตอนนี้บ้านเป็นยังไงบ้าง
ยังยังไม่ได้ทำ
แล้วอยู่
นี่อยู่ข้างล่างกับน้องสาวอยู่
อยู่ข้างล่าง ก็อยู่ตรงนั้นเอง
จ้ะ
ถ้าทำ หน่วยหน่วยงานอื่นที่จะไปช่วยจริงๆทำอะไรบ้างครับ ผม